เรามาดูสิ่งประดิษฐ์ปริศนาชิ้นต่อไปกันครับ แผ่นศิลาโดรปาคือจารึกของผู้มาเยือนนอกพิภพที่ลงมายังทิเบตจริงหรือไม่ หลังจากโพสต์ของคุณทองกรได้รับการตีความในคลิปก่อนหน้าแล้วผู้บรรยายก็พบว่าในบทความของเว็บไซต์ History and Mythology นั้นยังมีวัตถุลึกลับอีก4ชิ้นนะครับซึ่งชิ้นแรกเนี่ยเป็นกงล้อปริศนาที่ถูกพบในเหมืองถ่านหินที่ประเทศยูเครนเราพูดไปแล้วนะครับและวัตถุชิ้นที่2นี้มันก็ลี้ลับไม่แพ้กันเลย จากภาพที่เห็นเนี่ยมันคือศิลาโดรปาหรือหินโดรปาครับ History and Mythology เขาบอกว่ามันถูกพบภายในถ้ำที่อยู่ในแถบเทือกเขาหิมาลัยเรื่องเล่าจากเว็บนี้เขาเล่าว่าเมื่อกาลก่อนศาสตราจารย์วิชาโบราณคดีและลูกศิษย์ของเขาได้ไปสะดุดพบแผ่นหินเหล่านี้มันมีขนาดใหญ่โตอายุน่าจะประมาณ 12,000 ปีนอกจากนี้ยังพบโครงกระดูกมนุษย์ที่มีความสูง 4 ฟุตอยู่เป็นจำนวนมากด้วย 4 ฟุตนี่ก็น่าจะประมาณ1เมตร20 เซนนะครับต่อนะครับกับแผ่นศิลาโดรปาแต่ละแผ่นกว้างประมาณ1ฟุตมีร่องรอยจารึกบางอย่างถูกสลักอยู่รอบแผ่นจานหินหมุนวนจากขอบไปจนถึงรูตรงกลางประมาณ3/4 นิ้ว ในถ้ำที่พบพวกมันยังพบรูปแกะสลักดวงอาทิตย์ดวงจันทร์และดวงดาวพร้อมกับจุดเล็กๆหลายจุดเชื่อมต่อระหว่างโลกกับท้องฟ้าทั้ง716ชิ้นที่พบถูกตกแต่งอย่างปราณีตด้วยชุดภาษาเหมือนบทสวดมนต์ที่มีขนาดเล็กเอามากๆขนาดต้องใช้แว่นขยายมาช่วยอ่านแต่ก็มีอยู่หลายชิ้นผุพังไปตามกาลเวลาโดยภาษาที่ถูกจารึกยังไม่สามารถแปลความหมายออกมาได้ มีการโต้เถียงแผ่นศิลาเหล่านี้อาจไม่ใช่อย่างที่บอกเหล่านักวิจัยที่พยายามแปลข้อความนั้นต่างพร้อมใจกันละทิ้งพวกมันเนื่องจากไม่รู้ว่าจะแปลออกมาได้ยังไงเพราะว่าไม่พบรากพื้นฐานทางภาษาที่พอจะใช้จับใจความเบื้องต้นได้ทำให้ทุกอย่างยังคงเป็นปริศนากันอยู่ ชอบจังเลยนะครับวิธีการเล่าบรรยายให้ผู้อ่านรู้สึกได้ว่ามันเป็นการค้นพบอันยิ่งใหญ่และเต็มไปด้วยความลี้ลับแบบนี้เนี่ยบอกเลยนะครับมันเป็นสำนวนที่หาพบได้ยากมากๆกับบทความแนวลี้ลับแบบฉบับของไทยเนี่ยมันจะไม่มีเลยครับสำนวนแบบนี้ถือเป็นสำนวนจากภาษาต่างชาติที่พอแปลเป็นไทยมาแล้วจะแบบนี่สิความลี้ลับที่รอมานาน มาเข้าเรื่องกันดีกว่าครับศิลาโดรปาหรือหินโดรปาผู้บรรยายพบว่าบางแห่งใช้ตัวสะกดชี้นำว่ามันควรจะออกเสียงว่าโจป้าแต่เว็บภาษาจีนกลับออกเสียงว่าดูลิป้าครับดังนั้นผู้บรรยายขอเรียกว่าโดรป้าก็แล้วกันนะครับ พวกมันถือเป็นหนึ่งในวัตถุปริศนาที่ถูกเหล่านักเอเลี่ยนโบราณวิทยานำมาใช้เป็นหลักฐานว่าจารึกบนแผ่นหินนั้นเป็นภาษาของมนุษย์ต่างดาวโบราณที่เคยลงมายังประเทศจีน โดยเฉพาะในแถบเทือกเขาหิมาลัยในทิเบตด้วยครับ แต่กับบทความชิ้นนี้แม้จะเขียนให้มันดูลี้ลับยิ่งใหญ่ แต่ทางเว็บไซต์เขาเองก็ไม่ได้ชี้นำไปในเรื่องอะไรแบบนั้นเลยนะครับ ดังนั้นเราก็คงต้องมาหาประวัติเต็มๆของมันมาเล่าให้ท่านผู้ชมฟังกันตรงนี้แทนนะครับ ซึ่งนั่นก็รวมไปถึงการตีความจากนักวิชาการโบราณคดี ไปจนถึงนักไขปริศนาที่สนใจใน Dropa Stone นี้ด้วยครับ ย้อนเวลากลับไปในปี 1962 ดร.จูเหวินหมิงแห่ง Beijing Academy for Ancient Studies หรือสถาบันศึกษาโบราณคดีปักกิ่ง ได้เผยแพร่รายงานพูดถึงแผ่นจานปริศนา ระบุว่าบนแผ่นจานนั้นมีอักษรโบราณสลักอยู่ ขนาดของมันเล็กมาก รูปแบบภาษาไม่คุ้นเคย มองเห็นได้ยาก ต้องอาศัยแว่นขยายช่วยดูเท่านั้น ดร.ประกาศเขาสามารถแกะใจความของมันได้ เอ้า เมื่อกี้บอกว่าไม่ได้ใช่ไหม มันคือเรื่องราวน่าตกตะลึง พูดถึงยานอวกาศต่างโลกได้ชนเข้ากับพื้นที่ของถ้ำแห่งนั้น แถวบายานฮา สถานที่ที่พบแผ่นจานศิลาพวกนี้ บายานฮาเนี่ย เขาบอกว่ามันเป็นชื่อของเทือกเขานะครับ บนอากาศยานลำนั้นบรรทุกชาวโดรป้ามาด้วย พวกเขาซ่อมแซมยานไม่ได้ จึงต้องตัดสินใจปรับตัวเองให้อยู่ที่นั่นต่อไป หลังจากประกาศ ดร.จูเหวินหมิงได้เผยงานวิจัยมาอีกฉบับ ระบุว่าชาวโดรป้าเหล่านั้นต่างถูกสังหารโดยชาวจีนฮั่น ดร.ยังตั้งข้อสังเกต เขาพบข้อความสำคัญบอกด้วยว่าเหล่าโดรป้าตกลงมาจากฟากฟ้า ภายในยานของพวกเขามีลูกๆและผู้คนชายหญิง พวกเขาได้ซ่อนตัวอยู่ในถ้ำนั่งมองดวงอาทิตย์ขึ้นถึง10 ครั้ง และในที่สุดทีมวิจัยของพวกเราก็สามารถเข้าใจภาษาของชาวโดรป้าได้แล้วทำให้พวกเรารู้ว่าผู้มาเยือนเหล่านี้มาที่นี่ด้วยความสันติ ดร.จูเหวินหมิงตีพิมพ์ผลงานในปี 1962 นี้ลงในวารสารระดับ professional ครับ หลังจากเผยแพร่ไปเขาก็ถูกผู้สนใจในวงการเนี่ยพากันเยาะเย้ยถากถางเพราะไม่เชื่อนั่นแหละครับ ทำให้ดร.จูเหวินหมิงต้องลี้ภัยไปอาศัยอยู่ที่ญี่ปุ่นและเสียชีวิตไปหลังจากที่เขาเขียนผลงานสุดท้ายสำเร็จ บทความนี้เรียกได้ว่าเปิดประวัติจากผู้วิจัยท่านแรกเลยนะครับและจะเห็นได้ว่าผลงานของดร.จูเหวินหมิงเนี่ยเป็นผลงานที่ไม่ได้ถูกยอมรับเลยจนทำให้นักวิจัยผู้นี้ต้องลี้ภัยออกจากประเทศจีนเลยทีเดียวแต่ท่ามกลางความไม่เชื่อของเหล่านักวิจัยทั่วไปก็ย่อมมีอีกฝั่งที่สนใจในงานวิจัยของดร.ผู้นี้ครับซึ่งในบทความเนี่ยเขาเล่าว่ากลุ่มคนดังกล่าวคือเหล่านักวิจัยชาวรัสเซียพวกเขาได้ขอแผ่นจานโดรป้ามาทำการศึกษาต่อที่มอสโก นำมาหลายแผ่นด้วยครับ หลังจากได้แผ่นจานมา พวกเขาก็เริ่มการสำรวจแผ่น เริ่มจากการขูดพื้นผิวของมัน เพื่อหาอนุภาคไปวิเคราะห์ทางเคมี แล้วก็ได้พบว่าในแผ่นจานโดรป้าเนี่ยมันประกอบไปด้วยสารโคบอลต์และสารโลหะอื่นๆเป็นจำนวนมาก อ้างอิงจากนิตยสารโซเวียต ชื่อนิตยสารสปุตนิกนะครับ ผู้เขียนบทความชื่อดร.เวียเซสลาฟ ซียัสเยฟได้บรรยายถึงการทดลองของเขา หลังจากวางแผ่นจานไว้บนแท่นหมุนที่ทำขึ้นมาเป็นพิเศษ เขาพบว่าแผ่นจานมันสั่น ส่งเสียงฮัมออกมาเป็นจังหวะแปลกๆ ราวกับว่ามีประจุไฟฟ้าไหลผ่านอยู่ โดยเรื่องราวที่เล่ามาเนี้ยผู้บรรยายนำมาจากหนังสือหลายเล่มมากนะครับ และเรื่องที่ว่ามีประจุไฟฟ้าเนี่ยมันเป็นบทความที่อยู่ในหนังสือออกวางจำหน่ายเมื่อปี 2006 ครับ แต่ในหนังสือเนี่ยเขาไม่ได้ระบุว่าปีที่ชาวรัสเซียนำแผ่นจานไปวิจัยต่อนั้นน่ะมันตรงกับปีที่เท่าไหร่ ก็ต้องขออภัยในส่วนนี้ด้วยนะครับ และนอกจากเรื่องของงานวิจัยยังมีเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้นด้วยครับ มันเป็นเรื่องจากปี 1974 มันมีบทความเขียนว่าหลังจากพิพิธภัณฑ์บานโปแห่งเมืองซีอานมณฑลซานซี ได้นำแผ่นจานโดรป้า2แผ่นมาตั้งแสดงไว้ที่นี่ได้พักใหญ่ ในปีนั้นเอิร์นส์เวทเลอร์หรือเวทเนอร์เขาได้มีโอกาสมาที่นี่ครับ หลังจากที่เขาเห็นพวกมัน เขาได้สอบถามกับทางผู้จัดการสถานที่ ถามว่าพวกมันมีความเป็นมาอย่างไร ปรากฏว่าทางผู้จัดการเขาไม่ตอบอะไรเลยครับ แต่กลับบอกทางเวทเลอร์ว่าจะลองสัมผัสมันดูก็ได้นะ ซึ่งเวทเลอร์ก็หยิบมันขึ้นมา แล้วก็จัดแจงถ่ายภาพพวกมันเก็บเอาไว้ จนหลังจากที่นำภาพถ่ายไปล้างแล้วเนี่ย เขาพบว่าตัวกล้องไม่สามารถจับรายละเอียดใดๆที่อยู่บนตัวแผ่นจานทั้งสองได้เลย เขาระบุว่าที่มันเป็นแบบนั้นคงเพราะแสงแฟลชหรือเปล่า และเมื่อเวลาผ่านไปจนถึงปี 1994 เขาก็ได้ข่าวว่าแผ่นจานโดรป้าทั้งสองได้หายไปจากพิพิธภัณฑ์ พร้อมกับผู้จัดการคนนั้นที่ได้หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยด้วย ก็แน่นอนครับ คนที่เขียนบทความก็คือเอิร์นส์เวทเลอร์นั่นแหละครับ นอกจากบทความที่ถูกยกมาข้างต้นแล้วเนี่ยก็ยังมีบทความอื่นๆ ที่ถ่ายทอดเรื่องราวของแผ่นศิลาโดรป้าที่เรียกได้ว่าลงบทความกันตั้งแต่ปีแรกที่เรื่องนี้ถูกเผยแพร่เลยครับ เล่มแรกหนังสือชื่อ Das Vegetarische Universum หรือจักรวาลมังสวิรัติฉบับเดือนกรกฎาคมปี 1962 ครับ ชื่อมันก็บอกชัดนะครับว่าเป็นนิตยสารแนวมังสวิรัติแต่กับชื่อบทความเนี่ยเขาตั้งชื่อว่าสิ่งมหัศจรรย์บนท้องฟ้า ซึ่งบทความนี้ได้เล่าเรื่องนี้อย่างละเอียดเหมือนกับที่ผู้บรรยายเล่าไปนั่นแหละครับ ก็คือการอ้างอิงถึงดร.จูเหวินหมิง ต่อมาในปี 1978 มีหนังสือชื่อ Sun Gods in Exile เขียนโดยเดวิดเอกามอน ซึ่งนักเขียนคนนี้เขาชื่นชอบผลงานของอีริกฟอนดานิเกนมากเลยนะครับ ดังนั้นหนังสือเล่มนี้ของเขาก็เลยเป็นแนวเดียวกันครับ แล้วก็เป็นเล่มแรกที่เขียนอย่างละเอียดสุดๆ ราวกับเขาเดินทางไปสำรวจทุกอย่างมาด้วยตัวเอง แต่ว่าเรื่องย่อของเขาเนี่ยเขาอ้างถึงคนอื่นนะครับ เรื่องมันมีอยู่แบบนี้นะครับ ในปี 1947 มีนักวิทยาศาสตร์ชื่อคาริลโรบินอีแวนส์ได้เดินทางไปยังเทือกเขาบายานฮา เมื่อไปถึงแถบเทือกเขาดังกล่าว อีแวนส์ได้พบกับเผ่าคนแคระโดรปา ทางอีแวนส์ได้นิยามถึงคนเหล่านี้ว่า ชาวโดรปามีประชากรประมาณ 200-300 คน ส่วนใหญ่มีความสูงประมาณ 4 ฟุต หรือ 1.2 เมตร โดโรบินอีแวนส์อาศัยอยู่กับชาวโดรปาถึงครึ่งปี เรียนรู้ภาษาและประวัติศาสตร์ของพวกเขา แถมยังไปทำหญิงชาวโดรปาคนหนึ่งตั้งครรภ์ซะด้วยนะครับ และต่อมาเขาก็ได้รับรู้เรื่องยานอวกาศที่เคยตกลงมาเมื่อครั้งโบราณกาล และได้รับทราบว่าบรรพบุรุษของชาวโดรปามาจากดาวเคราะห์ในกลุ่มดาวซีเรียส ปี 1996 เรื่องของแผ่นศิลาโดรปาก็ถูกแปลเป็นภาษาญี่ปุ่นครับ โดยใช้เวอร์ชั่นของทางเยอรมันมาแปลขายกันที่ประเทศนี้ครับ มีหนังสือออกมามากขนาดนี้แสดงว่าแผ่นศิลาโดรปากับต่างประเทศเนี่ยค่อนข้างจะดังพอสมควรนะครับ แต่กับประเทศไทยยังไงเหรอ เงียบสิ และทีเนี้ยเราก็ต้องมาตรวจสอบกันนะครับว่าเรื่องศิลาโดรปาที่มาถึงบทความ 5 สิ่งประดิษฐ์ลี้ลับที่ไม่สามารถหาคำตอบได้เนี่ยมันมีข้อเท็จจริงแบบจริงๆมากน้อยแค่ไหน อันดับแรกเรามาตรวจสอบกันที่ชื่อของนักวิทยาศาสตร์ชาวจีนคนนั้นกันก่อนเลยนะครับ ดร.จูเหวินหมิงคนเนี้ย เขาเป็นใครมาจากไหนมีตัวตนจริงหรือไม่หลังจากที่นำชื่อของเขาไปค้นหากันแบบง่ายๆใน Google นะครับมิติที่ 6 ก็พบว่ามีเว็บไซต์จำนวนมากมายโดยเฉพาะเว็บไซต์ในประเทศจีนเนี่ยเขายืนยันว่าที่ประเทศของเขาไม่เคยมีด็อกเตอร์ชื่อนี้ออกมาพูดเรื่องอะไรแบบนี้มาก่อนเลยครับ อ้าว อะไรกันเนี่ยแบบนี้มันก็ต้องโยกไปดูที่เว็บไซต์ภาษาจีนกันสักนิดนะครับ ยกเว็บไซต์นี้มากันแล้วกันนะครับ www ยุยซีฝานเขาระบุว่าชื่อจูหวนหมิงหรือจูมุมนุย จูมุมนุย คือชื่ออันหลังเนี่ยมันเป็นสำเนียงจีนกลางนะครับทางเว็บจีนเว็บนี้เขาบอกว่ามันใช้ตัวสะกดที่ไม่ถูกต้องตามหลักภาษาจีนนะครับมันไม่สามารถออกเสียงเป็นจูหวนหมิงได้ก็เลยต้องออกเสียงว่าจุมอุมนุยที่แบบ มันไม่ใช่ชื่อคนจีนชัดๆเลยนะครับ ในส่วนของหนังสือที่เล่าแบบเป็นสารคดีที่กล่าวถึงโรบินอีแวนส์เนี่ยภายหลังในปี 2004 ทางเดวิดเอกามอนผู้เขียนเรื่องนี้เขาได้ออกมาเปิดเผยให้กับหนังสือพิมพ์ Foreign Times ของประเทศอังกฤษนะครับเขาบอกว่าเรื่องราวของชาวโดรป้าในหนังสือของเขาน่ะเหรอมันเป็นเรื่องหลอกลวงที่เขาชอบมากๆเลยเพราะกะจะเขียนแค่เสียดสีเท่านั้นแต่ก็ยังอดเสียใจไม่ได้ที่เรื่องนี้ของเขามันดังไม่เท่าดาวินชีโค้ด อ้าว เหรอ ในปี 2012 คีธ ฟิตแพทริก แมทธิวส์ได้ออกมาวิพากษ์เรื่องของแผ่นศิลาโดรปาที่เว็บไซต์ www.badarchaeology ชื่อเว็บนี้แบบโบราณคดีเลวอะไรแบบนั้นเลยนะครับ ทางคีธเขาระบุว่านอกจากชื่อดร.จูเหวินหมิงจะถูกสะกดในแบบภาษาญี่ปุ่นแทนที่จะเป็นแบบภาษาจีนแล้วเนี่ย คำว่าโดรป้าหรือโจป้าเนี่ยมันไม่มีความหมายในภาษาทิเบตเลย ทางคีธเขาบอกว่าในเรื่องเนี่ยได้อ้างถึงดร.จูเหวินหมิงได้รับแผ่นหินมาใช่ไหมอ้างว่าเป็นแผ่นหินจากทิเบตแต่คำศัพท์คำนี้กลับไม่มีใช้ในทิเบตเลยมีแต่คำที่ใกล้เคียงกันซึ่งทางผู้บรรยายเองก็ไม่แน่ใจนะครับว่าจะออกเสียงถูกหรือเปล่านั่นก็คือคำว่า โดรกามันเป็นชื่อของชาวเผ่าหนึ่งของทิเบตนะครับความหมายก็แปลว่าชาวทุ่งผู้ทำปศุสัตว์ผู้รักสันโดษซึ่งชาวเขาเผ่านี้ปัจจุบันก็ยังมีชีวิตกันอยู่นะครับทุกคนมีความสูงแบบชาวเอเชียคือไม่ได้ตัวเตี้ยระดับ1เมตร20 เซนสักคนที่สำคัญสถาบันที่ดร.จูเหวินหมิงอ้างว่าตัวเองสังกัดอยู่นั้นมันไม่มีอยู่จริงนะครับไม่เชื่อก็ลองเอาคำว่า Beijing Academy for Ancient Studies หรือสถาบันศึกษาโบราณคดีปักกิ่งไปค้นหาใน Google ดูได้เลยนะครับจะพบว่ามันไม่มีคำนี้อยู่ในผลการค้นหาที่ยืนยันว่าเป็นสถาบันศึกษาในประเทศจีนเลยจะเจอก็แค่ในเรื่องเล่านี้เท่านั้นนี่มันอะไรกันครับเนี่ย สิ่งประดิษฐ์ปริศนาที่ไม่สามารถหาคำตอบได้ที่ถูกนำมาสอบถามเนี่ย มันเป็นเรื่องหลอกลวงเหรอเนี่ย มันเริ่มต้นจากบทความหลายชิ้นแล้วก็มาจบที่ทุกอย่างคือเรื่องหลอกลวงแบบเนี้ยแล้วใครกันที่สร้างเรื่องนี้ขึ้นมา ถ้าใครฟังมาตั้งแต่ตอนต้นเนี่ยน่าจะพอสังเกตได้นะครับว่าทุกบทความเนี่ยไม่มีใครพูดถึงแหล่งบทความแรกที่เล่าเรื่องนี้เลย ผู้บรรยายก็เลยต้องค้นหาต่อไปนะครับว่ามีนักสืบปริศนาคนไหนจะสามารถระบุได้บ้างว่าใครกันที่สร้างเรื่องนี้ขึ้น ผลก็คือทุกแหล่งไม่มีใครแน่ใจเลยครับซึ่งก็มีที่ Bad Archaeology เพียงแห่งเดียวที่พอจะระบุถึงบทความชิ้นที่เก่าที่สุดที่พูดถึง Dropa Stone ได้ว่าแหล่งที่มาเก่าแก่ที่สุดของเรื่องนี้มันมาจากบทความในหนังสือพิมพ์ชื่อ Literaturnaya Gazeta อ่านยากนะครับเนี่ยมันเป็นภาษารัสเซียครับเป็นหนังสือพิมพ์รายสัปดาห์ฉบับวันที่ 9 กุมภาพันธ์ ปีคริสต์ศักราช 1960 อยู่ในหน้าที่ 2 ที่ได้อ้างถึงทฤษฎีของมาเตส เอ็มมาเกรสนักคณิตศาสตร์ชาวรัสเซียที่ถือเป็นคนแรกของรัสเซียที่นำเสนอทฤษฎีมนุษย์ต่างดาวโบราณนะครับซึ่งมาเตส เอ็มมาเกรสท่านเนี้ยเขาเสียชีวิตไปเมื่อปีพุทธศักราช 2548 แล้วนะครับโดยทางอาจารย์ท่านเนี้ยได้นำเสนอว่าแผ่นศิลาโดรปามันคือร่องรอยหลักฐานของมนุษย์ต่างดาวโบราณที่อาจจะใช้คำว่าอาจนะครับเคยเดินทางมาเยือนโลกของเราเมื่อครั้งอดีตอันห่างไกล และเรื่องนี้มันก็ได้ถูกพิมพ์ซ้ำอีกครั้งในรูปแบบคัดลอกมาทั้งหมดลงในบทความชื่อสมมุติฐานข้อสันนิษฐานและการคาดเดาเส้นทางนี้นำพาเราไปสู่อวกาศจริงหรือไม่ โดยวาเลนติน อิซาโควิช ริสและมิเคล บอริโซวิช เซอร์เนนโกอยู่ในนิตยสารชื่อโนโวรุสโกเยสโลโวเป็นนิตยสารภาษารัสเซียเหมือนกันครับเพียงแต่ว่าตีพิมพ์ในประเทศสหรัฐอเมริกาที่เรียกได้ว่าเป็นนิตยสารที่เก่าแก่มากๆนะครับโดยบทความนี้ลงไว้เมื่อวันที่ 30 มีนาคมปี 1960 อยู่ในหน้าที่ 24 หน้าย่อยที่ 6 ซึ่งต่อมามีผู้พยายามค้นหาตัวตนของนักเขียนสองท่านนี้ด้วยนะครับแล้วก็พบว่าทั้งสองเนี้ยไม่มีตัวตนเป็นเพียงแค่นามแฝงของใครบางคนแล้วก็ยังพบอีกว่าหลังจากบทความนี้ถูกเผยแพร่ทั้งสองก็ได้สลับกันตีพิมพ์ผลงานของพวกเขาออกมาตั้งแต่ช่วงปี 1964 ไปจนถึงช่วงยุคปี 90 ที่เนื้อหาในหนังสือเหล่านั้นล้วนเกี่ยวข้องกับเรื่องวิทยาศาสตร์เทียมทั้งสิ้นครับทำให้คุณคิดของทาง Bad Archaeology มองว่าผู้เผยแพร่เรื่องศิลาโดรปายุคแรกนั้นน่าจะเป็นชาวรัสเซียที่อาศัยอยู่ในประเทศสหรัฐอเมริกาดินแดนแห่งโอกาสของเหล่านักทฤษฎีสมคบคิดและนิยายเหนือธรรมชาติและยังได้ยกข้อสังเกตอีกว่าในบรรดาภาพถ่ายที่บอกว่าเป็นแผ่นศิลาโดรปาแต่ละภาพนั้นเนี่ยมันจะเหมือนกันก็แค่เป็นแผ่นจานกลมๆนะครับในขณะที่รายละเอียดบนแผ่นจานแต่ละภาพเนี่ยมันไม่มีอะไรเหมือนกันเลยหนำซ้ำนักเขียนบางคนยังนำเรื่องนี้ไปหลอกท่านดาไลลามะแห่งทิเบตให้มาดูภาพถ่ายของเขาด้วย ซึ่งคนนั้นก็คือเดวิดเอกามอนที่เล่าเรื่องของโรบินอีแวนส์ที่ไปมีอะไรกับชาวโดรปาแล้วภายหลังก็ออกมาสารภาพว่าเขา make เรื่องขึ้นมาทั้งหมดนั่นแหละครับ คือแบบไปหลอกให้พระมาช่วยขายหนังสือตัวเองเนี่ย ทำไปได้ยังไงกันและเมื่อเวลาผ่านไปมาจนถึงยุคปี 2000 เรื่องของแผ่นศิลาโดรปาก็ได้ถูกนำมาลงเป็นสารคดีครับเนื้อหาก็แบบในเรื่องเล่าเลยบอกเล่าแต่ว่ามันเป็นของมนุษย์ต่างดาวนั่นแหละครับซึ่งนายทุนใหญ่เนี่ยลองเดาดูสิครับว่าเป็นใคร จบดีกว่านะครับถือว่าเรื่องที่2เนี่ยมันไม่มีคำตอบกันแล้วกันเพราะว่านักเอเลี่ยนวิทยาทั้งหลายเขาไม่อยากให้มันมีคำตอบนั่นแหละครับ แต่กับพวกเราที่ดูคลิปของมิติที่6คลิปนี้แล้วเนี่ยคิดว่ายังไงบ้างครับได้คำตอบกันแล้วหรือยัง